เทรนด์ทางด้านของเทคโนโลยีอะครับที่เราเห็นโดยตรงเนาะในปัจจุบันจะมีเทรนด์ที่กระแสดีมากๆนะครับ อันแรกเคยคือ Metaverse เนาะทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ ภาษาไทยเราจะเรียกว่า จักรวาลเนรมิตเนาะคอนเซปต์ของ Metaverse ความจริงคือมีมานานแล้วเนาะแต่เพิ่งบูมในกระแสปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่า คือคอนเซปต์ในการใช้คือเขาใช้เป็นแว่น VR เนาะ Virtual Reality ในการสร้างโลกใบที่ 2 เกิดขึ้น เราเรียกว่าโลกเสมือนจริง จากเดิมที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ใช่ไหมครับ เราก็จะมีการนวัตกรรมต่างๆ ในการสร้าง ตัวของโลกอีกโลกหนึ่งเกิดขึ้นที่เราสามารถเอาตัวเราอะครับเข้าไปอยู่ในโลกนั้น แล้วก็ไปใช้ชีวิตอีกโลกหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งตัวของเทคโนโลยีที่ support นะครับเราจะมีเรียกว่าเป็น Automatic Digital Twin ก็คือฝาแฝดในโลกดิจิทัล ความหมายคือในเชิงกายภาพของเราอะที่เราใช้ชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ ในความหมายของการเอา Metaverse ที่มีตัวของ Digital Twin เข้าไปก็คือ เขาจะทำการดึง Object หรือว่าในร่างกายของเราตัวเราอะไรเงี้ยครับ หรือว่าข้อมูลของเราเนี่ยเข้าไปใส่ในโลกเสมือน เราจะเรียกหลักๆเนี่ยว่าตัวของ Digital Twin ซึ่งในภายในของตัวโลกใบนั้นเนี่ยมันก็จะมีคำที่เรียกว่าเป็น Computer Agent ก็คือตัวที่คอยบริหารจัดการตัว Virtual ที่อยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะทำเป็นตัว Autonomy of Avatar ก็คือการสร้างตัวอวตารของเราเกิดขึ้น นะครับ ถ้าเรามองง่ายๆ เราเคยดูหนังอวตารไหมครับ แบบนั้นเป๊ะเลยก็คือเรียกว่าตัว Metaverse นะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นเทรนด์เหมือนกันก็คือตัว IoT หรือเราเรียกว่า Internet of Things นะครับอันนี้อาจารย์เอามาแพ็กเกจรวมกับตัวที่เป็น Robotics ก็คือหุ่นยนต์ เพราะว่าอยู่ในโซนของที่เป็นตัวของฮาร์ดแวร์เนาะ คอนเซปต์ก็คือเป็นการเอาอุปกรณ์นะครับมาคุยกันเองได้ จากเดิมปกติถ้าเราเคยเล่น รถอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใช้จอยสติ๊กใช่ไหมในการ control อุปกรณ์หรือ control หุ่นยนต์ต่างๆนะครับแต่ว่าในตัว Internet of Things เนี่ยความสามารถนอกจาก Human คุยกับ Machine ได้แล้ว Machine ก็สามารถคุยด้วยกันเองได้ อันนี้จะเรียกว่าตัว IoT นะครับแล้วก็ลิงก์กับตัวที่เป็น Robotics ก็คือหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เทรนด์หุ่นยนต์นี่คือมาแรงมากอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ในปัจจุบันถึงอนาคตนะครับ เราจินตนาการว่า งานบางงานอาจจะหายไปเพราะโดนหุ่นยนต์มาแทนที่ยกตัวอย่างเช่น งานที่ทำโดยไม่ต้องใช้สมองนะครับ และเอาร่างกายเข้าแลกที่เป็นงานระดับ routine เนาะลักษณะงานแบบนี้ครับ เราสามารถใช้หุ่นยนต์มาทำแทนได้ แล้วมันก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้เกิดขึ้นทางธุรกิจได้ เราก็มีทั้งเป็นความสามารถของ Internet of Things นะครับ มีการ Connected Vehicle ก็คือรถยนต์ที่ ไร้คนขับเนาะที่เราสามารถ เป็นพวก Vehicle ครับที่สามารถขับได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เป็น Human Robot Interaction ที่คุยสื่อสารระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์และหุ่นยนต์ด้วยกันเอง อีกธีมอีกอันหนึ่งเราจะเรียกว่าตัว blockchain อันนี้ก็จะคุ้นหูมากเนาะคอนเซปต์ของ ตัวบล็อกเชนนะครับ หลักๆเลยมันคือ Data Storage มันคือที่เก็บข้อมูลเฉยๆเนาะ มันเป็นความสามารถของตัวบล็อกเชนก็คืออาจจะเรียกว่าเป็น Security Data Storage นะครับ ก็คือการเก็บที่เก็บข้อมูลที่มันมีความปลอดภัยเนื่องจากว่า สร้างเป็นระบบ Decentralized ก็คือเป็นระบบแบบกระจาย ไม่ได้มีการรวมศูนย์อยู่ที่คนเดียว ดังนั้นความสามารถคือป้องกันในเรื่องการแฮ็กได้ดีนะครับ หรือว่าจะมีการเข้ารหัส แล้วก็ โอกาสที่เราจะทำการแก้ไข ข้อมูลต่างๆเป็นไปได้ยากเนาะ แล้วก็สามารถจะเก็บข้อมูลในรูปแบบที่หลากหลายได้ แล้วก็สามารถจะแลกเปลี่ยน Data Sharing กันได้ ตัวของบล็อกเชนโดยอดีตส่วนใหญ่จะไปเน้นในเรื่องของการดูพวกความปลอดภัยทางด้านการเงินใช่ไหมก็จะมีคนคิดในเรื่องของที่เป็นบิตคอยสมัยก่อนเนาะเกิดขึ้น มันก็เลยเกิดเทรนด์ทางด้านของคริปโตเคอเรนซีที่เราเล่นกันอยู่ในปัจจุบันตัวคริปโตเคอเรนซีก็เป็น สกุลเงินนะครับที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแทนเงินปกติให้อยู่ในโลกดิจิตอลแล้วก็พยายามสร้าง solution ที่ทำให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเนาะซึ่งโดยปกติของตัวคริปโตเคอเรนซีเท่าที่อาจารย์สัมผัสมาส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ demand และ supply ในช่วงเวลานั้นในการขึ้นของเทรนด์ อีกอันหนึ่งก็คือตัว NFT นะครับ Non Fungible Tokens อันนี้ก็คือเป็น ตัวของทรัพย์สินในโลกดิจิตอลถ้าเปรียบเสมือนมันคืองานศิลปะครับที่เราสามารถครีเอทีฟอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวงานกราฟิกวิดีโอ เพลง หรือว่าอื่นๆที่สามารถมีอยู่ในโลกดิจิทัลได้ แต่ว่าข้อดีก็คือ จะมีการเก็บข้อมูลที่เป็นความเป็นเจ้าของแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ มันก็เลยสร้างเป็นมูลค่าเกิดขึ้น ซึ่งโดยปกติของตัว NFT เนี่ย ก็จะอยู่ store อยู่ที่ตัวแบบตัวของบล็อกเชนเนาะแล้วก็เล่นเทรดในการซื้อขายซึ่งกันและกันได้ คำถามคือ 4 เทรนด์ตัวเนี้ย ไม่มี AI ได้ไหมคำตอบก็คือได้ แต่ถ้าไม่มี AI เราจินตนาการว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ครับมันจะดูแบบแห้งๆ แห้งๆ คือมันอาจจะยังไม่มีความสามารถ เท่าที่น่าสนใจ ดังนั้นถ้า เราใส่สมองเข้าไปในเทรนด์ต่างๆ เหล่านี้มันก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าในการทำให้เทคโนโลยีเนี่ยมีพลัง ที่จะล่อให้มนุษย์เนี่ยเข้าไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น นะครับ อีกอันนึงถัดมาคือในถ้าเรา zoom in เข้าไปครับในตัวของ AI สามารถไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเนาะแบบแรกเราจะเรียกเป็นตัว NLP NLP ในเชิงของวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ใช่จิตวิทยาเนาะจะเป็นเรื่องของ Natural Language Processing การประมวลผลโดยใช้ภาษาธรรมชาติ ในความหมายคือสมองมนุษย์ใช่ไหมเราโดน train มาตั้งเด็กในการเรียนพวกภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆใช่ไหมครับเราก็แปลผลออกมา เราจะใช้ความสามารถโดยนี้โดยการสร้าง เอาหลักการของ NLP เข้ามา และสร้างสมองให้มันคิดแบบที่เราทำก็คือการแปลภาษายกตัวอย่างเช่น ที่อาจารย์โชว์อยู่เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นตัว sentiment analysis ก็คือการวิเคราะห์ อารมณ์ความรู้สึกผ่านข้อความ เราจินตนาการจากด้านซ้ายบนนะครับที่เราเห็นเนี่ยถ้าเรากรอกข้อความที่เป็น text เนาะ เข้าไปตัวระบบตรงนี้ครับสามารถประมวลผลแล้วบอกได้เลยว่า สิ่งที่เขาคอมเมนต์อยู่เนี่ย เป็นข้อความเชิงที่ดี เชิงบวกหรือเชิงลบ มองภาพออกปะเราสามารถเอาไปประยุกต์กับอีเวนต์ก็อาจจะเป็นพวกการรับ feedback ที่เป็นความพึงพอใจอะไรเงี้ยที่สามารถทำได้ อันนี้เป็นความฉลาดเนาะที่เรามนุษย์สร้างขึ้นมาให้อำนวยความสะดวก ความจริงสมองเราสามารถอ่านข้อความเหล่านี้ได้อยู่แล้ว แล้วก็คำศัพท์ที่อยู่ในนี้เราจะรู้อยู่แล้วครับว่ามันดีหรือไม่ดี แต่การสร้างตัว AI เข้ามานะครับ โดยใช้ตัวหลักการของ NLP เนี่ยมันก็จะเอื้อประโยชน์แทนเราโดยที่เราไม่ต้องเอาตัวเราไปทำแต่เราให้หุ่นยนต์ที่เป็นตัว AI อะทำแทนเรานะครับ จะมีทั้งการแปลเป็น text to speech หรือ speech to text ในการจะวิเคราะห์เนาะ ถ้ามองง่ายๆสุดอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เราใช้กันทุกวันอยู่แล้วครับ พวก Google Translate อย่างเงี้ยก็คือเป็น NLP แปลภาษามนุษย์ ให้สามารถสร้างตัว action บางอย่างที่มีประโยชน์กับเราได้ นะครับ หรือเป็นเชิงของภาษาศาสตร์ที่เอามาใช้ในการคำนวณ การทำพวก biometric ต่างๆนะอันนี้คืออาจารย์ยกตัวอย่างที่เป็น sentiment analysis อีกอันหนึ่งเราจะเรียกว่า computer vision vision วิสัยทัศน์ใช่ไหมในความหมายของ AI มองง่ายๆคือการสร้างตาทิพย์ขึ้นมาครับ ตาทิพย์หมายถึงว่าถ้าเรามองด้วยตาเราใช่ปะเราจะบอกได้เลยว่าคนนี้เป็นใคร เข้าใจปะจะมีประสบการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะ เราก็ใช้ความสามารถเนี้ยโดยการสร้าง AI ขึ้นมาให้มีความสามารถทางด้านของการรู้จำหน้าคนแบบนี้ครับ เราจะเรียกว่า face recognition ที่เข้าไปปุ๊บเราจะบอกได้เลยว่า track ได้เลยว่า คนนี้คือใครเป็นผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่ ชื่อนามสกุลอะไร เคยซื้อของเราเคยเข้างานเราณช่วงเวลาไหน อันนี้คือความสามารถที่เกิดขึ้น หรือว่าการ track ตามกล้อง CCTV อะครับแล้วบอกคนนี้เป็นมนุษย์ คนนี้เป็นสุนัข คนนี้เป็นตัวนี้เป็นต้นไม้หรืออื่นๆเนี่ยก็จะ track ได้หมด อันนี้เป็นความสามารถเนาะ แล้วก็อีกถัดหนึ่งเราจะเรียกว่าโซนทางด้านของ Data Analytics การวิเคราะห์ข้อมูล อันนี้คือน่าสนใจในโลกของ Business นะครับในการเล่นกับตัวข้อมูลนะครับ โดยปกติ ตัวนี้ครับ ถ้าเราไปเรียนทางด้านของ Data Analytics ในการวิเคราะห์ข้อมูลเขาจะแบ่งหลักๆ ออกเป็น 4 กระบวนการ กระบวนการแรกเราจะเรียกว่า Descriptive Analytics ก็คือเรามีข้อมูล Data ขึ้นมาเนาะเราจินตนาการเหมือนไฟล์ Excel ก็ได้ครับ ที่มีข้อมูลที่เราเก็บมหาศาลเลย เราตัวของ Descriptive Analytics หมายถึงว่าการเอาศาสตร์ทางด้านของสถิติอะครับเข้าไป บรรยายรูปทรงของข้อมูลที่มีว่ามันมีข้อมูลหน้าตาเป็นลักษณะแบบไหน เป็นการบรรยายลักษณะของข้อมูล ตัว step ถัดมาจะเรียกเป็น diagnostic นะครับก็บอกว่าตัวข้อมูลเนี้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เกิดขึ้น มันก็เป็นหลักการวิเคราะห์นะ ตัว AI จะมาช่วยในตัวของ Data Analytics ในตรงที่เป็นตัวของ predictive analytics ก็คือการทำนายอนาคตนะครับ จะใช้ตัว Machine Learning ยกตัวอย่างเช่น จากข้อมูลนะครับ ปัจจุบันเราเรียนอยู่ในห้องนี้ เก็บจากประสบการณ์เก่าที่เราเคยเกิดขึ้นมาเนาะจากการเรียนในห้องเนี้ครับจินตนาการว่าถ้าจะให้ตัว AI predict ว่าในช่วงพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้าเราจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยมันเป็นการทำนายอนาคตเนาะก็ใช้ตัว AI เข้าไปช่วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นขั้นของที่เรียกว่า prescriptive analytics ก็คือ อันนี้จะเป็นการที่มนุษย์ช่วยในการตัดสินใจว่าจะเลือกอะไร ความจริง AI เป็นใหญ่เท่ามนุษย์ไหมไม่ใช่เนาะ AI เป็นแค่เครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ ที่ทำให้เป็นทางเลือกให้มนุษย์ตัดสินใจว่าจะใช้ตัวไหนหรือว่าใช้solution ไหนในการมาแก้ปัญหาเชิงธุรกิจต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถประยุกต์ทำพวก recommendation ได้แบบเราดู Netflix อย่างเงี้ย Netflix ที่เราดูทุกวันเนี่ยครับมันก็เป็นระบบ recommendation system เนาะที่จะวิเคราะห์ว่าเราดูหนังเรื่องไหนเรื่องไหนนะครับ มันก็จะแนะนำเรื่องที่ใกล้เคียงขึ้นมา ที่จะล่อให้เราสามารถกดเข้าไปแล้วมีโอกาสดูในมากที่สุด อีกแบบหนึ่งก็คือเราจะเรียกว่า extended reality นะครับ ก็คือคล้ายๆกับ Metaverse นะ แต่จะต่างกันตรงที่อาจจะเป็นพวก projection mapping เนาะหรือว่าเป็นโฮโลแกรมถ้าเราเคยดูหนังพวก Star Wars สมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันก็เริ่มมีเกิดขึ้นแล้วเนาะแล้วก็พวก AR ที่เป็นพวกโปเกมอนโกใช่ไหมครับ หรือ Virtual Reality VR แล้วก็เอา 2 อย่างมา mix รวมกัน เราจะเรียกว่า Mixed Reality นะครับ หรือเราจะสร้างเป็น AI Influencer ก็ได้ ลักษณะเหล่านี้คือการใช้ AI เข้าไปช่วยทำให้มันเกิดสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เกิดขึ้นเนาะ